ก็
ผมเลยวิ่งตาม
ลุงป้ามาก็วิ่งมา
เฮ้ยแต่ผมไม่ได้วิ่งผมขี่รถ
ค่ะ คลิปนี้ก็มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
เขาไปนะครับผมโอ้ หันมาซึมๆเลยบัดนี้
พึบๆเลยค่ะ
นี่อย่างกันนี่อย่างกันเดี๋ยวนี้
เต็มเลย
หันมาซึมๆเลยบัดนี้
ป้าแตนมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ลุงคิดแล้วคิด
ค่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าไปยังไงอย่าลืมดิข่อยว่าเจ้าสิลืมจะเชื่อข่อยบ่ข่อยจะบอกใส่ว่ารถไป้
เฮ
ลืมมันบ่
นี่อย่างกันวะ
เก็บเป็นหลักฐานไว้
เก็บเป็นหลักฐานไว้เด้อ
<laughs> ก็รอดูกันต่อไป
ไปยกของไปโจ้
<laughs> เป็นบ่าวโจ้นะ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่องยูทูบเสือพาไปนะครับช่วงไลฟ์สดช่วงเย็นนะ
เสือมีอะไรพี่เสือ
ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะรู้แต่ว่าลุงไปไหนมาทั้งวันนะ
ไม่เป็นไรหนูเหลืออีกเยอะกว่าถึงจะถึงแปดนาที
ผมอะเห็นพี่เสือวิ่งมาผมก็เลยวิ่งตาม
เพราะ ที่วิ่งมาเพราะอยากรู้ว่าลุงไปไหนมาเพราะว่าลุงหายไปทั้งวัน
ให้ลุงนั่งอยู่นั่นแค่เจ็ดนาที ตอนนี้
เพราะปกติลุงจะไปแค่แบบแป๊บเดียวครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยแต่วันเนี้ย
ตอนนี้ลุงน่าจะ จะเป็นเครื่องรอบแรก
ลุงหายไปทั้งวันนะฮะก็เลย มาติดตามเผื่อจะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ให้เอฟ
ค่ะ
ซี ได้รับฟังรับรู้กันครับ
ตอนนี้ก็มารอนะคะ ลุงก็ยังไม่ลงมาจากรถอยู่นะคะรอคอยอยู่นะคะ
กำลังรอคอยคุณลุง
ลุงก็ยังไม่ลงมานะคะ
ตอนนี้เจ้าบอก
นั่งอยู่ที่รถนานแล้วนะคะ
ระหว่างนี้เราก็ไปอัปเดตพื้น
ไผ
มาจะใช้
ค่อยไปลกหญ้าหน้ามา
เออจำได้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ไปลกหญ้าหน้ามาแล้วหิวข้าวก็เลยมากินกล้วย
ได้ได้กี่ตัวได้กี่ตัว
อิหยัง
ได้อะไรมาบ้าง
ไม่ได้เหลือได้แต่หญ้า
อ๋อหนูลืม
อ๋อ
ไปลกหญ้าได้ไม่ได้ไปซ้อน
โชว์กินกล้วยหน่อย
<laughs>
อร่อย
เป็นไง
โอ้ยเจ้าก็ได้
แม่พีนะคะไป
ค่อยก็อายกินแล้วเนาะ
เอาขอ
ไปถอนหญ้ามานะคะ
ขออีกแค่คำหน่อย
ที่นาแล้วก็เลยห
ยังเต็มปากอยู่เลยิ
วข้าวนะคะ มากินกล้วยค่ะ
เอา
อ้ำเอา อ้ำเอานะคะ
โอ้ ยยังอยู่อยู่ติ
<laughs>
สงสัยอยากน้ำข่อยเด้อเด้อเอาบ่ ห้าม
ผมกำลังอ่า รถดูว่าเขามีอะไรกัน
ตอนตอนค่อยมายังไม่มีอะไรนะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ดูอยู่นะคะลุงก็ยังไม่ลงมาจากรถอยู่นะคะ
แต่พอลุงมาแล้วจักมาแต่ใส่
ไม่รู้ไปอะไรมานะคะ ไปซื้ออะไรมาหรือว่าไปไหนมานะคะ
นี่แหละลุงก็
แล้วก็รอดูกันต่อไปนะคะ
มานอนขึ้นดอก
มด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  มดมดมดมันขึ้น
เจ้าคือมาก้อนหมูเด้อเดี๋ยวนี้นะเบิ่งเบิ่ง
เจ้าคือมาก่อนหมูแท้
คือมาก้อนหมูแท้แน่ชื่อแล้วเมื่อกี้นี้ มองมาฮอดแล้วอวยพรอวยชัยโลดเจ้าเนาะ
ก็เริ่มทำเป็นสีเป็นลายแล้วนะคะตอนนี้
บอกพวกสร้างภาพว่าซั่น
<laughs>
พวกกูน่ะบ่ได้มาแล้วมันมาโลดเด้อ สร้างไปทำไมคะภาพมันมีอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เอ็น แอ พี ยังจะบารับยังไหมพี่อ๋อ
ขอบคุณนะคะ เข้ามาในช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
ยังนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณยายระบุคุณให้ค่ะอ๋อขอบคุณจ้าขอบคุณนะคะ
มาดูนะคะเขาช่างกำลังปูพระพรหมนะคะ
แต่วันนี้นะคะเห็นว่ามาดามวันนี้มาโทรมาบอกแล้วว่าปวดหัวมากนะคะ ก็เลยไม่ได้มานะคะเดี๋ยวจะ
ฐานพระพรหมนะคะตอนนี้นะคะ
ไปดูว่าที่จะให้ใครรำ แม่พีมากดไลค์ให้นะคะขอบคุณค่ะรอชมแม่พีรำจ้าเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะรอดูนะคะเราก็จะเป็นรอบรอบแรกนะคะของการตั้งกฎของป้านะคะเราก็จะรำกันวันนี้ห้าคนก็เราก็จะติ๊กชื่อออกนะคะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณพีค่ะคุณ channel จ้า
ป้าไปซื้อสุด
อ๋อตอนนี้ก็พ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังยืนอยู่นะคะ เอฟ ซี เนาะ พ่อผู้ใหญ่ชิด
ปูกระเบื้องแล้วนะคะตอนนี้
มามามาจะบอกให้ดูสาวสาวสายป่วนอ๋อบล็อกเรียบร้อยแล้วจากคุณนัน Channel บล็อกเรียบร้อยล่ะบ่เลยอัน
แม่ ได้ล
อ๋อลำค่ะเป็นชุดแรก
ำอ๋อชุดแรก
ชุดแรกก็จะพูดง่ายๆก็คือประเดิมชุดแรกก็ติ๊กติ๊กชื่อออกไป
ห้าคนบ่
ค่ะห้าคนวันนี้รำแล้วสี่คนก็ติ๊กไปหมดแล้วสี่คนก็เป็นรอบคนใหม่เรื่อยๆ
จ้า
จ้า
เริ่มวันนี้ใช่ไหมแม่
จ้าเริ่มวันนี้วันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดแล้วเนาะ
ว่า โอ้
วันนี้รอบใคร
อ๋อ
รอบแม่พี
แม่พี
ประเดิมเลยนะคะ
อ่าแม่พีแม่ออฟอ่าป้าลอง ยายหนิง ยาอาชิ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ
เบอร์เบอร์ประสันโอ้ยเบอร์เบอร์ประสันเป็นน้ำเน็ตเนาะค่ะ เอฟ ซี
ใช้กล้องระบบค่อยนะระบบเช็ด
ฮะเอ็ดนั่นเลยนะ
ระบบเช็ดเอา
เช็ด
เช็ดเช็ดอยู่นั่นแหละมัน
โอ้บ่เห็นเห็นเช็ดและแจ้งบ่
เออ
แม่นติ
กล้องอ่ะ
โอ้หน้ากล้องบ่
เช็ดเออผ้าแขนเสื้อก็ได้ดู
โอ้ยสงสัยค่อยพาไปลกยามาบ่ขอโทษอภัยเด้อขออภัยอ่ะตรงนี้เลยบ่
เช็ด เช็ดทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง
ตรงนี้เลยบ่
เออ
เอ
กล้องหน้าด้วยแล้วก็ชัด
สงสัยค่อยพาไปอัน
โอ้โห
เพื่อนวัดสงสาร
วัดใจดีมีน้ำใจ
ขอบคุณ
เอาให้เช็ดหน้าเลยนะคะเนี่ย
จ้าเช็ด
ให้ซับเหงื่อให้ เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี เหงื่อออก
นะคะ ขอบคุณค่ะ
กล้องหลังอ่ะ
โอ้ โอ้ยสงสัยผ้าไปโซไอไปเพิ่นว่าบลุกยาหน้ามา เอฟ ซี เอ้ยบ่เลยหมู่ เพราะว่าผ้าลงขี้ตุ่มเด้ค่ะ
แล้วถ้ามันตกในที่ตรงก็พอดี
ตกในขี้ตุ่มก็หมดทั้งโทรศัพท์เลยเช็ดไม่ได้เลย
งานมาอีกแล้ว อ๋อกระเบื้องยังยังอยู่เยอะค่ะยังอยู่เยอะ
อ๋อเหรอคะ
คืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะตอนนี้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลย
สัญญาณค่ะแม่
นี่นะคะรอบ
ที่สัญญาณค่ะ
เขาจะใส่น้ำมูกเห็นไหม
สองวันแล้ว
ค่ะ
คุณอะไรนะ สันเจ้านะคะสีฟ้า
ครับเอออันนั้นมันก็เน็บไปเวลาเวลาสร้างอ่ะเพิ่น
ไม่ได้ขายผ้าเลย
เอาไปยืนมากินแก้ว
ค่ะมันอยู่ที่สัญญาณเนาะ
เดี๋ยวจะดูวิธีการผสมปูนแบบใหม่นะ
แบบไหนจ๊ะ
ครับผมสวัสดีครับฝากช่องทิศปัดแปดด้วยนะครับผม
ค่ะค่ะฝากกันดู
มาดู แม่พีมาดูวิธีการผสมปูนแบบใหม่
เป็นจังไดคะ
เออ
คุณอะไร อ๋อคุณอำนวยนะคุณให้แล้วนะถามผู้ใหญ่ชิดวันไหนคลอดฮะยังคลอด ผู้ใหญ่ชิดเมื่อไหร่จะ
ก็ได้หกเดือน
หกเดือนเนาะโอ้ หกเดือนเจ็ดเดือน
ยาบำรุงอยู่
แปดเดือนเก้าเดือน
กินยาบำรุงอยู่บ่
ไม่ได้กินครับช่วงนี้ไม่ได้กิน
คนกินดีอยู่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตีไข่เลย
ทำหัวเช็ดเอาเช็ดกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ชัด
อ้าวชิดปัง
แม่นเตี๋ย
ฮะ
ปัง
ไม่ผมเป็นคนไทยเด็กผมไม่ได้เป็นบางเด็ก
คิดระวังคิดวางกระเด็นกระเด็น
บังอยู่บ่คะ
เนี่ยดูวิธีการผสมปูนแบบใหม่นะคะ
โอ้โหคุณจังมือเหลือง
เดี๋ยวให้ดูแบบใหม่แบบไหน
เสียงมาเริ่มจากรถ
โอ้สูตรนี้สูตรตีไข่ โอ้เนาะสูตรตีไข่ค่ะ เอฟ ซี สวัสดีลุงค่ะคุณนันค่ะสวัสดี
ลุงหลับแล้วบอก
ไปแล้ว
เอาเอานี่มาต่อย มาต่อย
รับค่ารถแล้วบ่
ค่าน้
นี่เบิ้ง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 
โอ้เอาแบบนั้นเลยเนาะ
ำนี่นะคะ
โอ้แต่แต่เธอว่าเห็นเธอว่าอันมุดทางกะละมังหลงตี
มันเหนียวมันเหนียว ต้องใช้เครื่องนี่
ปูนกาวนะคะ
ไปจะผสมได้ก็พอดี
โอ้เห็นว่าอัน
ใช่ไหมพี่สปานเขาเรียกว่าเครื่องอะไรคะ
ไม่รู้รู้ว่าตีปูนนะเครื่องตีปูนนะ
เหมือนไอ้ที่ทำขนมเลย
เนาะ ตีตีให้ละเอียด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะโปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ